ท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตกำลังสนทนาอยู่กับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์ธรรมใจ เราคุยกันถึงเรื่อง ที่มาให้เห็นว่าโครงสร้างเศรษฐกิจไทยแล้วก็ความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจระหว่างประเทศเยอะแยะเนี่ยนะ ขออาจารย์ในช่วงนี้ที่จะได้ลงไปสู่ประเด็นปัญหาโครงสร้างของเศรษฐกิจไทย
ครับ
ประเด็นนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเกี่ยวพันกับเรื่องการผูกขาดใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ฮะ มันเป็นปัญหายังไงบ้าง
ครับคือ คือจริงๆปัญหาหรือเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเนี่ย
ครับ
มันมีหลายมิตินะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันมีหลายมิติมากแต่ว่ามิติที่มีการพูดถึงวันนี้ค่อนข้างมาก แล้วนำมาสู่กระแสการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยก็คือมิติเรื่องความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ
ครับ
ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับการกระจายรายได้ที่ไม่เป็นธรรม
ห้า
การกระจายความมั่งมั่งคั่ง
ห้า
การถือครองทรัพย์สิน
ครับ
นะฮะที่ที่แตกต่างกันอย่างมาก
ห้า
แล้วก็สิ่งนี้มันก็เกี่ยวพันกับอำนาจผูกขาด ทางเศรษฐกิจ
ห้า
ซึ่งอำนาจผูกขาดทางเศรษฐกิจเนี่ย มันก็มีที่มาจากการผูกขาดทางการเมือง
ห้า
มันเกี่ยวพันกัน
ห้าห้าห้า
ทีนี้เวลาเราพูดถึงโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจเนี่ย ปัญหาของระบบเศรษฐกิจไทยไม่ได้มีปัญหาเฉพาะ เรื่องความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมทางเศรษฐกิจเท่านั้น
ห้าห้า
มันมีปัญหาเรื่องความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจด้วย
เก่งหรือเปล่า
เมื่อช่วงช่วงแรกเนี่ยที่เราพูดบอกว่าเศรษฐกิจไทยโดยปัจจัยพื้นฐานโดย ภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าดี ทีเดียวดีพอสมควร
ฐานกว้างฮะ
ดีพอสมควรแต่ว่าภายใต้ที่มันมีการเปิดเสรีมากขึ้นเป็นโลกาภิวัตน์มากขึ้นเนี่ย
ฮะฮะ ฮะ
เราจะสามารถดำรงสถานภาพให้ดีเหมือนเดิมได้เนี่ยคือเราต้องสามารถแข่งขันได้
ฮะ
คือถ้าเรายังอยู่ในสภาวะแบบนี้เนี่ยเราแข่งขันไม่ได้แน่นอน
ฮะ
คือนับวันก็จะยิ่งถดถอยลง ซึ่งการแข่งขันเนี่ยมันก็จะเกี่ยวพันกับหลายเรื่อง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพของทรัพยากรมนุษย์เรื่องทุนมนุษย์
ฮะ ฮะฮะ
เรื่องโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ
ฮะ
ที่จะต้องมีการลงทุน
ครับ
เกี่ยวพันกับเรื่อง วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
ฮะความรู้
เกี่ยวพันกับเรื่องความสามารถในการผลิตนะ
ฮะ
ทีนี้การแข่งขันเนี่ยมันก็โยงกับความ ความไม่เป็นธรรมทางเศรษฐกิจและความเหลื่อมล้ำด้วย
ฮะ
เมื่อมันมีภาคส่วนไหนของระบบเศรษฐกิจเนี่ยหรือผู้คนกลุ่มไหนหรืออาชีพไหนแข่งขันไม่ได้เนี่ย เขาก็จะได้รับแบ่งปัน ในแง่ของรายได้ในแง่ของ ความมั่งคั่งเนี่ยลดลงได้เลยในขณะที่คนที่มีความสามารถสูงมีความสามารถในการแข่งขันสูง
ก็ได้น้อยห้า ห้าห้า
ซึ่งความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะเกิดจาก ความสามารถของเขาเองหรือจากอำนาจผูกขาด
ห้า ห้าห้า
มันก็ทำให้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก
ห้า
พอเพิ่มขึ้นไปมากเนี่ย มันก็ไม่มีทางเลยที่จะทำให้การเมืองเนี่ยเป็นประชาธิปไตยที่มีคุณภาพ
ห้า
มันเป็นไปไม่ได้
ห้าก็เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นมันเป็นฐานเศรษฐกิจเป็นฐาน
เพราะคนเพราะคนมันต่าง อ่าเพราะเพราะคนมันต่างระดับกันมาก
ห้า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 อาจารย์ครับแล้วก็ภาวะแบบนี้เนี่ย
ฮะ ฮะ
มันก็จะลดอำนาจซื้อด้วยถ้าคนจำนวนมากเนี่ยมีรายได้น้อยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ถูกต้องครับ
การหมุนเวียนทางเศรษฐกิจก็จะลำบาก
ลดลงฮะลดลงฮะ
ห้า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  ภาวะแบบเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ย ที่พูดกันมากก็จะเป็นปัญหาเรื่องที่ดิน
ครับ
นะฮะปัญหาเรื่องที่ดินนี่ในมุมมองของอาจารย์อนุสรณ์ใหญ่เล็กขนาดไหนกับเรื่องการผูกขาดความเหลื่อมล้ำเนี่ยอาจารย์
เอ่อที่ดินเนี่ยประเทศไทยมีสามร้อยยี่สิบล้านไร่
ห้า
นะโดยประมาณนะฮะ
ห้าทั้งประเทศ
ในขณะที่ที่ดินตอนเวลานี้เนี่ย ก็ ก็ถูกรุกอะที่สาธารณะเนี่ยมันถูกรุก
แทบไม่มีพื้นที่ไหนที่ไม่มีคนอยู่แล้ว
อ่าคือมันถูกรุกคือป่าอะไรพวกนี้มันลดลงเยอะนะ
<laughs> ทั้งประเทศ ห้าห้า
แต่แต่ทำไมเนี่ย การขยายพื้นที่นะจากเดิมซึ่งเป็นที่ป่าที่สาธารณะเนี่ย
ห้า
มันถึงยังคงกระจุกตัวอยู่คนเพียงบางกลุ่มเท่านั้น
ห้า
เพราะประเทศไทยไม่ได้ผ่านปฏิรูปการถือครองที่ดิน
ไม่เคยมีแล้ว
ครั้งใหญ่ไม่ไม่มีการไม่มีการปฏิรูปที่ดินครั้งใหญ่ไม่มีประเทศไทย
แม้ว่าเคยมีกฎหมายจำกัดการถือครองที่ดินสมัยจอมพลป
อ๋อก็ต้องถูกยกเลิกไปถูกยกเลิกไป
เราก็ไม่ได้ปฏิรูป ยกเลิกสมัยจอมพลสฤษดิ์
ต่อมาใช่ใช่ครับ
ห้าห้าห้า ซึ่งเรายังไม่เคยอย่างที่อาจารย์ว่าไม่เคยปฏิรูปที่ดินกันอย่างจริงจังเลย
อ่าคือมีการปฏิรูปเล็กๆน้อยๆพอเป็นพิธี
แบบ แบบสปกตั้งแต่หลังสิบสี่ตุลาเนี่ยนะอาจารย์นะ
มีนิดๆหน่อยๆ
<laughs> นี่
คือมันเป็นแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้านิดหน่อยๆแล้วก็เสร็จแล้วก็
ห้าห้า
พอบางพอจะมีการผลักดันทำกันอย่างจริงจังเนี่ยก็ถูกถูกล้มเลิกไป
ห้า
หรือแม้กระทั่งเอาเฉพาะเรื่องมิติของด้านภาษีแค่นั้นนะ
ห้าห้าห้า
เรื่องระบบการปฏิรูปภาษีทรัพย์สินภาษีที่ดินเนี่ยพอจะเอาเข้าสภาปุ๊บก็เด้งออกเลย
ห้าห้า
หรือแม้กระทั่งผ่านไปแต่ว่าเนื้อหาก็ไม่ได้เหมือนเดิมอย่างที่มี
คนมี ครับ
เจตนารมณ์ที่ต้องการปฏิรูปจริงๆ
เขาบอกว่าสสมีที่กันเยอะๆทั้งนั้นเลย
อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องปกติฮะเพราะว่าเพราะว่าเนื่องจากว่า กฎหมายไหนที่ที่ออกโดยคนกลุ่มไหนโดยคนชนชั้นไหนมันก็ต้องต้องรับใช้ชนชั้นนั้นก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่ ใช่ ฮ่าฮ่า
มันก็เลยไม่สามารถปฏิรูปได้
แล้วอย่างประเด็นเกษตรกร ครั้งหลังนี้ก็พูดกันมากแล้วเรื่องจำนำข้าวมันสะท้อนอะไรบ้างอาจารย์กับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย
ฮะ ฮะ มันก็สะท้อนให้เห็นว่า กลุ่มคนส่วนใหญ่ของประเทศแม้ว่าแม้ว่าตอนนี้โดยโดยระบบเศรษฐกิจเนี่ยเราจะไม่ได้พึ่งพิงภาคเกษตรกรรมเท่าไหร่แล้วนะฮะเพราะว่ามูลค่าของภาคอุตสาหกรรมมันสูงขึ้นเยอะ
ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า แม้แต่คนอยู่ในชนบทก็มาทำงานโรงงานด้วย
ใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่มันยังเป็นข้อเท็จจริงอยู่ก็คือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยังอยู่ในภาคเกษตรกรรม
ฮะ ฮ่าฮะ
ก็แสดงว่าภาคเกษตรกรรมเนี่ย ไม่มีผลิตภาพที่สูง
ครับ
คือใช้คนเยอะใช้พื้นที่เยอะแต่ผลิตภาพได้แค่นี้
ฮะ ฮะ อ่า
ผลิตภาพต่ำผลผลิตต่ำ
เช่น ง่ายๆเช่นไร่หนึ่งเนี่ยควรจะปลูกข้าวให้ได้เท่าไหร่
ฮะ
เราไม่ได้เต็มที่เพียงพอที่จะได้ขนาดนั้น
ใช่แล้วเราก็ต้องใช้คนเยอะ
ฮะ
อ่า อันนี้ก็เป็นปัญหาเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อคนส่วนใหญ่เนี่ยมีรายได้ที่ไม่แน่นอนแล้วก็รายได้น้อย
ห้า ห้าห้า
เขาก็ยังมีฐานะยากจนอยู่
ห้า
คุณชาญวิทย์หรือท่านผู้ชมลองลองคิดดูนะฮะว่า
ห้า ครับ
จริงๆชาวนาเนี่ย เป็นหลักให้กับระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ยตั้งแต่สนธิสัญญาบาวลิง
ครับ
รัชกาลที่สี่ซึ่งเราเริ่มส่งออกข้าว
ห้าห้า ห้าห้าห้า
แต่ชาวนาตัวจริงเนี่ยไม่เคยมีฐานะที่ดีเลยนะฮะ
ห้า และ
ยากจนมาตลอด
และไม่มีฐานะทางการเมืองด้วย
ปากเสียงทางการเมืองก็ก็ไม่มี ฮะ
<laughs> อาจารย์อย่างภาวะ
ก็ลำบากอันนี้
อย่างภาวะเรื่องของการเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่อง ปลูกได้น้อยมันยังเป็นเรื่องนโยบายของรัฐบาลกับการเกษตรด้วยใช่ไหม
คือนโยบายเนี่ยรัฐบาลส่วนใหญ่ภาคการเมืองส่วนใหญ่ก็จะมุ่งไปที่นโยบายด้านราคา
ฮ่าฮ่า ฮ่า
เพราะมันเป็นนโยบายที่ง่ายที่สุดแล้วก็
เห็นเป็นรูปธรรมชัด
ได้คะแนนนิยม
ฮ่าฮ่า
แต่ว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาระยะยาว
ฮ่า
นะทีนี้ใครจะไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยก็ไม่ไม่ อาจจะไม่ชนะเลือกตั้ง
ก็เหมือนกับไม่ช่วยชาวนา
ไม่ชนะเลือกตั้ง
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่จริงๆมันก็ต้องทำคู่กันไปอะฮะคือนโยบายทางด้านราคาประกันราคาเพื่อให้
ครับ
ชาวนาเกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่มีความมั่นคงก็ทำไป
ฮ่าฮ่า
ในส่วนของการปฏิรูปให้ภาคเกษตรมีผลผลิตต่อไร่ที่สูงขึ้น
ครับ
การพยายามที่จะไปลดต้นทุนเขาแล้วก็พยายามเพิ่มอำนาจต่อรองให้กับเกษตรกร
ฮ่า
ผ่านขบวนการสหกรณ์หรือว่าองค์กรเกษตรกรในโครงสร้างตลาดและโครงสร้างการผลิตของระบบเกษตรทั้งหมดเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ต้องทำแต่ว่ามันมันเป็นเรื่องระยะยาวที่ที่มันก็ต้องทำ
ครับ ฮ่า
ไปแล้วมันจะไม่เห็นผลทันที
มีตัวอย่างที่ดีไหมครับไม่ว่าจะเป็นสังคมนิยมหรือทุนนิยมเองก็ตามในยุโรปในอเมริกาเนี่ยมีตัวอย่างที่ดีเพื่อ
นะ ฮะ ฮะ ฮะ
แก้ปัญหาอย่างเช่นเรื่องในชนบทอย่างที่เราคุยกันอยู่นี้ไหม
ก็มีมีตัวอย่างที่ชัดเจนอย่างกรณีญี่ปุ่น
ฮ่า
หรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยหรือยุโรปบางประเทศ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
ก็สามารถแก้ปัญหาได้อย่างเช่นในเยอรมันในฝรั่งเศสเนี่ยมันก็มีขบวนการสหกรณ์ที่เข้มแข็ง
อ๋อ
ก็ทำให้เกษตรกรมีอำนาจต่อรองในกระบวนการการผลิตและกระบวนการการตลาด
ฮ่าฮ่า
นะ
สหกรณ์เรามีปัญหาเยอะนะอาจารย์บ้านเรานี่
อ่าแล้วก็ ใช่ก็ออกมาในทางรั่วไหลฮะ คือก็มีรูปแบบอะไรเหมือนเขาหมดแต่ว่าเนื้อหามันไม่ใช่ไง
เออ
อย่างญี่ปุ่นเนี่ยชาวนาส่วนมากก็เป็นชาวนาที่มีที่มีรายได้สูง
ครับ ห้าห้า
เป็นคนที่มีฐานะพูดง่ายๆชาวนาในญี่ปุ่น
ห้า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 
แต่อันนี้เป็นเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเข้าเข้าไปมีนโยบายในการอุดหนุนและดูแลด้วย
ห้า
เพราะว่าเนื่องจากว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เป็นเกาะ
ห้า
แล้วก็ถ้าเกิด ไม่สามารถผลิตอาหารเลี้ยงตัวเองได้ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาใช่มันเกิดนำเข้าไม่ได้ขึ้นมาจะมีปัญหาเขาก็เลยต้องดูแลอาชีพนี้เป็นพิเศษ
จะอยู่ยังไง จะอยู่ยังไง ห้าห้า เพราะนั้นมันก็เกี่ยวกับนโยบายทางการเมืองอะนะอาจารย์นะ
หรืออย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือมันก็มีความเป็นประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจ
ฮะ ครับ
เขาก็เข้มแข็งแต่ว่าสหรัฐเองเนี่ยมันก็มีรูปแบบของทุนขนาดใหญ่ด้วย
ครับ ห้า
ที่ที่มีการปลูก ปลูกพืชบางชนิดเนี่ยในพื้นที่ขนาดใหญ่
ห้า ครับ
เป็น plantation อะไรอย่างเงี้ยนะ
ห้า
แล้วก็ใช้แรงงานจำนวนมาก
ก็จะเป็นทุนใหญ่
ก็จะเป็นทุนใหญ่
ห้าห้าห้า
แล้วก็เกษตรกรก็เป็นเหมือนคล้ายๆผู้ใช้แรงงาน
ห้า
ผู้ใช้แรงงานภาคเกษตร
ผู้ใช้แรงงานใน
ภาคเกษตร
ในท้องนาในท้องไร่ฮะ
ผู้ใช้แรงงานภาคเกษตรไม่ได้มีที่ดินของตัวเองก็มี
ห้าห้าห้า อ่านั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งของทุนนิยมแบบเต็ม
แต่แต่มันก็มี เอส เอ็ม อี คือคือสหรัฐนี่มันก็มี เอส เอ็ม อี มีเอสเอ็ม
ๆห้าห้าห้า
อีเกษตร
ห้า
ที่เขามีที่ดินจำนวนหนึ่งแล้วเขาก็ดูแลตัวเองได้
ห้าห้าห้า อาจารย์ครับปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะ
ครับ
เมืองไทยอยู่ในระดับไหนยังไง
ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ยังไม่เป็นปัญหาฮะ
เหรอฮะ
ยังไม่เป็นปัญหาแต่ว่าถ้าปล่อยให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ย มีอัตราการเติบโตในระดับที่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆเนี่ย
ห้าห้า
อีกหลายปีถึงจะมีปัญหาตอนนี้ยังไม่มีปัญหา
ห้า พูดถึงอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเหมือนกับว่าวัดว่าปีที่แล้วได้เท่าไหร่ต้องโตอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
คือมันหยุดไม่ได้เลยใช่ไหมอาจารย์มันจะต้องใหญ่ขึ้นมากขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่า
คือคือก็ ก็ต้องเป็นการเติบโตที่มีคุณภาพด้วย
ห้าห้า
แต่ว่าถ้าเราไม่เติบโตเนี่ยมันก็จะไม่มีการจ้างงานถูกไหม
ห้า
ไม่มีการจ้างงานก็เกิดปัญหา
ห้า
คือ เราก็ต้องมีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ทีนี้ทีนี้หนี้เนี่ยหนี้เนี่ยมัน เวลาเราบอกว่ามันมากหรือน้อยเนี่ย ไม่ใช่เราพิจารณาเฉพาะตัวหนี้สิน
ครับ
คือเราต้องพิจารณาว่าเรามีรายได้เท่าไหร่หรือศักยภาพในการหารายได้เท่าไหร่
ห้าต้องมาเทียบกัน ห้าห้า
เราถึงต้องเทียบระหว่าง หนี้ หนี้สาธารณะเทียบกับ จี ดี พี ว่าเป็นยังไงซึ่ง
ห้าห้า
หนี้สาธารณะเมื่อเทียบกับ จี ดี พี เนี่ย ซึ่งก็คือผลผลิตในระบบเศรษฐกิจรายได้ในระบบเศรษฐกิจเนี่ย
ห้า
มันยังไม่สูงไงฮะคือมันยังอยู่ในเพดานคือมันยังไม่สูงกว่า
อ๋อ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นระดับที่ ที่เริ่มน่าเป็นห่วงมาก
ห้า
ทีนี้ จากการทำตัวเลขพยากรณ์คาดการณ์เนี่ยนะถ้าระบบเศรษฐกิจไทยโตได้
ฮะฮะ
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆทุกปีเนี่ย
ฮะ
แม้เรามีแม้เราเอาเงินไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้านนะหรือมากกว่านี้เนี่ย
ฮะฮะ ฮะฮะ
ก็ยังไม่มีปัญหา
ครับ
ก็ยังไม่มีปัญหาแต่ถ้าระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันโตต่ำกว่า
ฮะ
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย การไปใช้เงินจำนวนมาก
อืม
แล้วไม่มีรายได้กลับคืนมา
ก็หนี้สินท่วมแล้ว
ก็จะก็จะมีปัญหานะแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าถ้าหนี้สินเนี่ยมันเป็นหนี้สินเพื่อเอาไปลงทุน
ฮะฮะ
มันไม่ได้เป็นปัญหาเพราะว่า ถ้าการลงทุนนั้นเป็นการลงทุนที่สมเหตุสมผล
ครับ
คือเป็นการลงทุนที่เหมาะสมแล้วก็ สามารถทำให้เกิดรายได้ในอนาคตเนี่ย
ฮะ
มันก็ไม่เป็นไร มันก็มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหา
ครับผม ครับขออาจารย์อนุสรณ์
แต่ว่าไอ้ตัวเป็นปัญหานี่คือคือเรื่องรับจำนำข้าว
ฮะ ฮะฮะ
คือในแง่ที่ว่า รับจำนำข้าวเนี่ย แม้ว่ามันจะเป็นการเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยมันถึงมือเกษตรกร
ฮะ
เงินจำนวนหนึ่งไม่ถึงมือเกษตรกรคือตกตกไปตามลายทาง
ระหว่างทาง
โรงสีบ้างเครือข่ายของนักการเมืองบ้างนักการเมืองบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
อันเนี้ยจะสร้างปัญหาเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเงินที่มัน หายไปเลยคือมันไม่ได้เป็นการลงทุนไงฮะ
ห้า
อ่ามันไม่ได้เป็นการลงทุน
หยิบเงินจากตลาดออกไป
คือมันเป็นการหยิบหยิบเงินสาธารณะเนี่ย
ฮ่าฮ่า
มา มาดูแลชาวนา
ฮะ
แต่ถ้าดูแลชาวนาได้ไปทั้งหมดก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
ก็ชาวนาก็ไปซื้อของอ่า
ชาวนาก็
ก็ใช้จ่ายได้
ชาวนาก็มีรายได้สูงขึ้นถูกไหมแต่ว่าที่ปัญหาคือมันรั่วระหว่างทางเยอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วหลุดไปเลย
แล้วหลุดไปเลยแต่ว่าชาวนาจำนวนหนึ่งก็ได้ไปแต่ว่า
ฮะ
เมื่อเทียบกับการลงทุนเนี่ย
ครับ
สมมุติลงทุนเรื่องการศึกษาลงทุนเรื่องระบบสาธารณสุขเนี่ยอันเนี้ยมันทำให้ในอนาคตเราดีขึ้นไง
ฮะ
เราจะได้คนที่ฉลาดขึ้นมีความสามารถมากขึ้นคนที่แข็งแรงขึ้น
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ลงทุนเรื่องสาธารณสุขใช่ไหม
ฮ่าฮ่า
ลงทุนเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ระบบรางมันก็ไปลดต้นทุนค่าขนส่ง
ฮ่า
ลดลดต้นทุนโลจิสติก
ฮ่าฮ่า
พวกนี้ไม่เป็นไรเพราะในอนาคตเนี่ยมันกลับคืนมาเป็นเป็นรายได้และระบบเศรษฐกิจ
ครับ ฮ่าฮ่า อาจารย์ครับในครั้งหน้าขออาจารย์ที่จะคุยเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์อนุสรณ์ครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นตอนแรกในการสนทนากับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์ธรรมใจนะครับ เรายังไม่ได้คุยกันเลยนะครับสำหรับปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตในเรื่องของเศรษฐกิจโครงสร้างเศรษฐกิจวันนี้เริ่มแล้วครับติดตามต่อในครั้งหน้านะครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต